สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้อง ทางช่องสาวลาว ชาแนล มื้อนี้สาวเข่งก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้อง ก็มี FC คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าสาวเข่งรีวิวเฮือนให้เบิ่งแหน่เนาะ สาวเข่งก็ถือโอกาสเลยพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดสาวเข่งก็อยู่เฮือนอยู่แล้วเนาะ ก็สิรีวิวให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็อยู่ในเฮือนครัวนี่แหละพี่น้อง ว่าเฮือนสาวเข่งสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเด้อ เข้าไปในเฮือนครัวของสาวเข่งเลยเนาะพี่น้อง เข้ามาทำอิดกะสิพ้ออันอุน้ำกินเนาะพี่น้อง เฮือนกะสิฮกๆ แหน่เด้อ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นอันคุข้าวหมากเพิ่นหมากเนาะพี่น้อง เฮือนครัวสาวเข่งกะฮกแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็กระสอบติบข้าว ติบข้าว แล้วก็พวกกระโตก พวกถ้วยเนาะพี่น้อง ถ้วยก็แบบว่าเฮาบ่ได้เอาไปใส่หั้นนะ ก็ปะไว้นี่นะพี่น้อง จนขี้ฝุ่นขี้หยังมันถืกแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันถังฮำแม่ใหญ่เนาะพี่น้อง ฮำเกลือเป็ดเกลือหยังหั้นแหละนี่ โอ้ ควันมันก็สิควันๆ แหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นนั้น เพิ่นสิเฮ็ดอัน เขาเอิ้นอิหยังเนาะ เชื่อมหมากอึหั้นนะพี่น้อง ใส่กับหมากพร้าว สาวเข่งก็ได้ขูดหมากพร้าวให้เพิ่นแหละพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นตอกมัดก้าที่แม่ใหญ่เพิ่นจักหั้นแหละเนาะพี่น้อง มีกระต่า มีอิหยังหั้นแหละ ห้อยแถวนี้เต็มเลย อันนี้ก็สิเป็นอันดังไฟของสาวเข่งเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นปาดเกิบขาดหรือว่ายางรถหั้นแหละพี่น้อง เอามาดังไฟเนาะ ก็ลุกคักปานหยังเจ้า ทางนี้ก็สิเป็นอันซอยข้าวหรือมวยอิหยังเนาะพี่น้อง หมากพร้าวที่สาวเข่งขูดให้แม่ใหญ่เนาะ เพิ่นสิเอาไว้ไปใส่มดพี่น้อง อันนี้นี่เป็นไม้นะพี่น้อง นี่ เป็นคือกระโตกนี่แหละเนาะพี่น้อง คือเป็นคือพาข้าวนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นไม้เลย เพิ่นเฮ็ดกันรุ่นแต่กี้พู้นแหละ นี่ บ่ได้ใช้มันเนาะ ก็บ่ได้ล้าง บ่ได้หยังเลยพี่น้อง นี่ อันก็สิเป็นบ่อนไว้พร้าใบมีดของสาวเข่ง แล้วก็ตอกเนาะพี่น้อง อันเสียบบักพริกจี่หรือหยัง <laughs> มีเบิดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนของเฮือนครัวเนาะพี่น้อง ฮก <laughs> สาวเข่งก็สิพาออกไปเบิ่งทางนอก แล้วก็เข้าทางในเฮือนใหญ่เลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นคันไดลงทางเฮือนครัวนี่แหละพี่น้อง ทางหน้าเฮือนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซานล้างถ้วยล้างบ่วงนั่นแหละพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นแช่หวดเนาะ สาวเข่งก็แช่ถ้วยไว้ ทางซานก็สิฮกๆ เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กวาดมัน ถ้ามันแบบแห้งมันหยังพู้นแหละจั่งสิได้กวาดมันเนาะ ตอนนี้มันยังซุ่มๆ อยู่ กวาดก็ยากพี่น้อง เวลาจูดมันก็บ่อยากลุกเนาะ ต้นมะเขียบ ก็มีสวนกล้วยกอหน่อไม้แถวนั้นแหละเนาะพี่น้อง อันนี้คือหมากบวบเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นสักค้างไว้ นี่ต้นมะพร้าวเฮือนสาวเข่งพี่น้อง เป็นตาย้านเวลาอันลม เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะพี่น้อง เข้าไปทางในเฮือนแล้วกะสิมีอันนี้หน่อไม้ท่งที่สาวเข่งเฮ็ดตั้งแต่อันเดือนนั้น เดือน 10 เดือน 11 ปีกายพู้นแหละเนาะพี่น้อง กินยังบ่เบิดซ้ำ กะคือสิบ่ได้กินนี่แหละ เพราะมันกะสิมืดๆ หน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวเข่งยังบ่ได้เปิดไฟเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตุกน้ำที่สาวเข่งอันหายเข้าตู้เย็นเนาะพี่น้อง หายน้ำกินเข้าตู้เย็นหั้นแหละ แต่ว่าสาวเข่งยังบ่ทันได้หายเลยพี่น้อง สาวเข่งหาก็ขึ้นมาแต่วัด แล้วก็กินข้าว แล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะ แบบวางอิหยังก็ได้หั้นแหละเนาะพี่น้อง บ่อนนี้ค่ะ แม่ใหญ่เพิ่นมักมาชงกาแฟกินหรือว่าโอวัลตินหั้นแหละพี่น้อง นี่ติบข้าวสาวเข่งลงวัด แล้วก็มีหมากหุ่งสาวเข่งเอามาแต่นาวานนี้เนาะพี่น้อง สิเอาไปตำซุมกินกับเอื้อยหรือว่าหมู่เพิ่นตำสาดอยู่เนาะพี่น้อง ในนี้ก็มืดอีหลี สิเป็นถ้วยเป็นกระโตกให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตู้เย็นสาวเข่งว่ามีหยัง ไฟตู้เย็นก็ตายเนาะพี่น้อง มันบ่ฮุ่งแต่ดนละ อันนี้ก็สิเป็นหมากสีดาสาวเข่งเอามาแต่นาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นครีมสาวเข่ง ก็มีหน่อไม้ท่งอีกพี่น้องเอ้ย นี่ เอาใส่ตู้เย็นไว้ หน่อไม้ไร่จับเจือได้แม่สาวเข่งเฮ็ดมีแต่หน่อไม้ไร่พี่น้อง คักขนาด แต่ว่าบ่ได้กินเลยแหละ เพราะว่ามันวิดยามกินหน่อไม้ท่งแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่สิเฮ็ดใหม่ไว้กินนั่นยามแล้งปีหน้าเนาะ แล้วก็มีหมากอื้อแม่ใหญ่เพิ่นเอามาให้ หรือว่าหมากฟักทองเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นเอามาให้ว่าให้สาวเข่งแกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีนึ่งหน่อไม้ สาวเข่งนึ่งมาแต่นาวานนี้เนาะพี่น้อง สาวเข่งไปหา ตู้เย็นนี่ก็ป้าเพิ่นซื้อเนาะ แต่หลายปีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้เนาะ ทางนี้ก็สิเป็นบ่อนนอนพ่อกับแม่แล้วก็น้องเนาะพี่น้อง แต่ว่า ณ ตอนนี้เพิ่นนอนนา เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามา บัดเข้ามาก็เพิ่นก็สินอนในนี้แหละพี่น้อง มีแม่สาวเข่งก็เข้ามา ดนเทื่อเข้ามาเนาะพี่น้อง ป่องเอี่ยม นี่ก็สิเป็นตู้เสื้อผ้าของแม่เนาะพี่น้อง ตู้แบบว่าตู้ซิ่น ตู้ผ้าห่มของเพิ่นนั่นล่ะ นี่ ບ່ອນນີ້ກະສາວເຂ່ງມາແຕ່ງໜ້າຢູ່ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ຕອນແມ່ບໍ່ຢູ່ເນາະ ຕອນແມ່ຢູ່ສາວເຂ່ງກະແຕ່ງຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ທາງນອກທາງນັ້ນພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະຊິເປັນຕູ້ຂອງເພິ່ນອີກຄືເກົ່າເນາະ ຕູ້ຂອງແມ່ສາວເຂ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕູ້ໝອນເພິ່ນ ຕູ້ໝອນ ຕູ້ສະນອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໃບປະກາດສາວເຂ່ງບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງ. <laughs> ອັນນີ້ກະຊິເປັນຮູບສາວເຂ່ງແຕ່ປີ 2016 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສາວເຂ່ງຖ່າຍຢູ່ທາດໂພນເນາະ ກ່ອນສາວເຂ່ງຊິໄປໄທແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສາວເຂ່ງໄປໄທກະແຕ່ປີ 2016 ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈົນຮອດອັນປີ 2019 ຊິເຂົ້າ 20 ແລ້ວສາວເຂ່ງມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະຊິເປັນບ່ອນທີ່ສາວເຂ່ງເບິ່ງໜັງແຕ່ລະມື້ ຫຼືວ່າເບິ່ງໂທລະທັດທີວີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກູ້ເລີຍ ເອົາໄວ້ແບບນີ້ເລີຍເນາະ. ປະຕູທາງນີ້ກັບທາງໄປອັນບ່ອນນອນສາວເຂ່ງ ຫຼືວ່າບ່ອນນອນຂອງແມ່ໃຫຍ່ເນາະ. ສາວເຂ່ງກໍຊິບໍ່ໃຫ້ໄປເບິ່ງບ່ອນນອນຂອງແມ່ໃຫຍ່ດອກເນາະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງມາສ່ອງເບິ່ງທີ່ນອນ ຫຼືວ່າບ່ອນນອນຂອງສາວເຂ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ຫົກ <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນນອນສາວເຂ່ງເນາະ. ເສື່ອສາວເຂ່ງກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຕູ້ຫຍັງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຂວນໃສ່ສາກໄວ້ເລີຍເນາະ. ເບິ່ງສ່ຳນີ້ກໍພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີເງິນອັນຊື້ຜ້າໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເວລາຝົນຕົກກະລະວັງແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະ. ປິດເບິ່ງສ່ຳນີ້ກໍພໍ. <laughs> ນີ້ ສ່ວນຝັ່ງນີ້ກໍຊິເປັນບ່ອນນອນຂອງນ້ອງຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວເຂ່ງກໍຊິບໍ່ເຂົ້າໄປເບິ່ງດອກ ບໍ່ພາພີ່ພານ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງດອກເນາະ. ກໍອອກປະຕູທາງນີ້ອີກພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ກໍຊິໂລ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ມີແຕ່ເສື້ອຜ້ານ້ອງຊາຍພຸ້ນຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຫຼັງຕູບສາວເຂ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນອີກຫຼັງໜຶ່ງກໍຊິເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຂອງສາວເຂ່ງແຕ່ປີກາຍນີ້ພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ສາວເຂ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກ ເພາະວ່າບໍ່ມີລົດມີຫຍັງ. ປີກາຍນີ້ກໍຂາຍພວກຈາມພວກຂອງກິນນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາທາງນອກເຮືອນສາວເຂ່ງ. ສ່ວນອັນນີ້ກໍຈັກມີອີ່ຫຍັງເນາະ ມີເກີບ ມີສັງ ມີກະສອບສັງເນາະພີ່ນ້ອງ ມີເຫຼັກຫຼາສັງ. ປ້າ ມາເກຍ ດຽວເຮົາຊິລົງໄປທາງຕາລ່າງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂ່ງລົງຄັນໄດ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບໍລິເວນຂອງເຮືອນສາວເຂ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຊິຕິດທາງ ທາງກໍເປັນແບບຄືຊອຍເຂົ້າມາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ໃຫຍ່ປູກຕົ້ນໝາກຂຽບໃສ່. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຖັງນ້ຳກິນທີ່ແມ່ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າຄົນໃນຄອບຄົວນີ້ແຫຼະກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຕ່ງກິນນ້ຳຝົນບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ ນອກຈາກນ້ຳຝົນບໍ່ມີກໍຊິໄດ້ຊື້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນຕາລ່າງຂອງສາວເຂ່ງ ກໍບໍ່ໄດ້ປັດອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນຍັງຊຸ່ມຢູ່ ຖ້າມັນແຫ້ງກວ່ານີ້ກ່ອນຈັ່ງຊິປັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນຕຽງຂອງແມ່ໃຫຍ່ ທີ່ເພິ່ນນອນກາງເວັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນແອ່ງອີ່ຫຍັງທີ່ໂຕ່ງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ.
ทางหน้าก็เฮือนก็มีแต่ต้นหญ้าพี่น้อง บ่แทนอันนั้นแหละลก <laughs> บ่ เพิ่นลกกับน้องชายสาวเข่งนี่แหละเนาะพี่น้อง ต้นหมากพร้าวก็ใกล้เฮือนสาวเข่งเป็นแฮงพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นหมากพร้าวก็บ่แม่นของสาวเข่งผู้เดียวดอกเนาะพี่น้อง ของป้าของลุงไปซั้นแหละเนาะ เพราะว่าลูกของแม่ใหญ่ก็เพิ่นก็ปลูกอยู่ในนี้หั้นนะพี่น้องแต่ก่อน นี่ต้นหมากยมก็มีพี่น้องกินส้มยามแลง หมากยมนี่หมากตลอดปีเลยเด้นี่ นี่คอกไก่คอกเป็ดของสาวเข่งเนาะพี่น้อง ทั้งลุ่มนี่ก็สิเป็นคอกเป็ด ทั้งเทิงก็สิเป็นคอกไก่พี่น้อง ต้นมะเขียบแล้ว เครือหมากบวบ อันนี้ก็สิเป็นส่วนของเฮือนสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นห้องน้ำของเฮานั่นเองพี่น้อง เป็นขาดเป็นหยังเลยเนาะ เข้าไปเบิ่งทางในก็อย่าเผาตื่นเด้อพี่น้อง พู้น ห้องน้ำนี่ก็หลายปีเลยพี่น้อง จักสิแม่นจักปี เป็นสิเข้า10 ปีแล้วแหละ แต่สาวเข่งเรียนม.1 พู้นพี่น้อง บ่ฮอด10ก็ 7-8 ปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ห้องน้ำเนาะ อันนี้ห้องน้ำก็สิเพพังแหน่แหละ ก็ถ้ามีเงินก็สิซ่อมแซมเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีก็เลยเป็นแบบนี้ไปก่อน ยายเพิ่นเสียหญ้า อันนี้ก็สิเป็นกกหรือว่าไร่ของสาวเข่งเนาะพี่น้อง บ่ได้ขุดบ่ได้มีปีนี้ค่ะ บ่ได้ตัดดอก เฮาก็ปลูกหว่างเดือน ช่วงเฮากำลังสิดำนานี่แหละพี่น้อง สาวเข่งเฮาก็ปลูกหว่างใดนี่ มันก็เลยเฮาก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งทางในเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักบั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็มีผักบั่ว ผักแป้น แล้วก็หว่านหางจระเข้ ต้นผักคะ หรือว่าชะอมเนาะพี่น้อง ยอดงามแท้ โอ้ หญ้า มาเขียบตีตาแล้วบ่ มาเขียบพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นเผือกของแม่ใหญ่เนาะ ต้นมันเลยพี่น้อง อันนี้แคมหัวนี่ ต้นมันเขาเอิ้นมันสาคูบ่ ประมาณนี้แหละ มันสาคู นี่ แม่นเบิดละพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งสิขึ้นรูปมันให้อยู่หน้าคลิปเนาะ
ของเชื่อบ่แล้ว มันมาตึกทะเล
อันนี้พี่น้อง มันสาคู อันนี้ก็สิเป็นข่าเนาะพี่น้อง ต้นข่า ต้นข่าบ้านก็เลยสิใหญ่แบบนี้แหละ แบบว่าเฮาลวกหรือว่าเฮานึ่งยอดมันหั้นเด้พี่น้อง ยอดอ่อนมันหั้นเด้ หน่ออ่อนมันนะ กอหน่อไม้ ตั้งห้องน้ำก็มีแต่กอหน่อไม้พี่น้อง แม่ย่าเพิ่น ก็โอเคเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวลาว ชาแนล เด้อพี่น้อง สบายดี